สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจแซบด้วยดีเสมอมาจ้า มาดูว่าวันนี้พระอาจารย์พลมาบ้านลุงพลทำไมนะคะ จากที่ ท่านเคยได้มอบพญานาค พ่อปู่ยศสุวรรณนาคาให้กับลุงพลนะคะ ซึ่งเป็นองค์จำลองนะคะ แต่ว่า พระอาจารย์บอกว่าได้ปลุกเสกแล้วก็อัญเชิญท่านพ่อปู่ยศสุวรรณนาคา มาแล้วนะคะ เอามาตั้งไว้คู่กับแม่ตะเคียนโสระพีนะคะ เพื่อให้ผู้คนที่มีจิตศรัทธามากราบไหว้ ขอโชคขอลาภกันนะคะ มาวันนี้พระอาจารย์ได้มาที่บ้านลุงพลด้วยตัวเองนะคะ และมาคราวนี้ก็เอาช่างส่วนตัวของพระอาจารย์มาด้วยนะ มาวันนี้นะคะ ท่านมาพร้อมกับสายฝนพรำๆเลยนะคะ ต้องกางร่มมาดูสถานที่เลยทีเดียวจ้ะ พระอาจารย์บอกว่า วันนี้มาเพื่อที่จะหล่อฐานวาง พ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะคะ เพื่อเป็นฐานนะคะ แล้วก็บอกว่าวันนี้ต้องทำให้เสร็จนะคะ ถ้าไม่เสร็จก็จะยังไม่กลับนะคะ ท่านบอกแบบนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าท่านบอกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยจะต้องทำให้เสร็จเลยนะจ๊ะ ถึงจะกลับวัด ตอนนี้ที่บ้านลุงพล พระอาจารย์มาดูสถานที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะ สร้างองค์พญานาค องค์ใหญ่เลยนะคะ พระอาจารย์เคยบอกไว้ว่าจะต้องสร้างเป็นสององค์นะคะ เป็น องค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา แล้วก็ องค์แม่ย่าประภาเกตนาคีนะคะ ถ้าจะให้ดีท่านบอกว่าต้องสร้างแล้วก็เอาหาง เกี่ยวกันนะคะ แล้วก็ทำสูงขึ้นเพื่อให้ ประชาชนได้ลอด ใต้ท้องพญานาคได้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ท่านบอกว่าจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านกกอกนะคะ แล้วก็ เสริมบารมีและความเจริญรุ่งเรืองให้กับลุงพลกับป้าแตนด้วยนะคะ ชักจะอยากจะเห็นแล้วนะคะ อยากให้เสร็จไวๆจังเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ แซบก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีเรื่องราวดีๆ แซบจะติดตามมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเครือข่ายของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แซบขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า